ข้อสองครับ ลูกดูครับ ข้อสองเปรียบเทียบกับข้อหนึ่งครับ ตัวเลขตัวตั้ง ชุดเดียวกันเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่ตามหลังคำว่าหารมาคือพวกตัวตั้ง ชุดเดียวกันเลย เศษก็ตัวเดียวกันด้วย เศษก็ตัวเดียวกันด้วยแปลว่าโจทย์มันต้องการตัวหารนะ แต่ข้อนี้ไม่ได้ต้องการตัวหารตัวมากสุดอย่างเดียว ข้อหนึ่งอ่ะมันเอาตัวหารร่วมตัวมากสุด แต่ข้อสองเนี่ยมันเอาตัวหารร่วมทุกจำนวนเลยครับ ข้อสองจึงต้องคิดต่อเนื่องจากข้อหนึ่งมาครับ ต้องทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วถึงจะทำข้อสองได้นะ การทำข้อสองก็คือลูกต้องทำตรงนี้ทั้งหมด ต้องทำตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ งั้นข้อสองครูจะเขียน step สี่เลยนะครับ สตาร์ทมาก็ step สี่เลยนะครับ เพราะมันต้องทำ step หนึ่งถึงสามมาก่อนแล้ว ได้ตัวหารร่วมตัวมากสุดมาแล้วนะครับ step สี่หาตัวหารร่วมทุกตัวเลยครับนะมันก็จะเป็นตัวประกอบของหรมนั่นแหละ จะเป็นตัวประกอบของตัวหารร่วมตัวมากสุดแต่มีเงื่อนไขครับ ซึ่งตัวหารต้องมีค่ามากกว่าเศษ มากกว่าเศษก็คือต้องมากกว่าเก้าต้องมากกว่าเศษเก้างั้นไล่ตัวประกอบของเจ้าแปดสิบสี่แล้วเอาตัวที่มากกว่าเก้าลูกอาจจะไล่เอ่อแทนที่จะไล่แบบแบบนี้นะครับหนึ่งคู่กับแปดสิบสี่สองคู่กับอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะไล่อย่างนี้นะลูกอาจจะไล่แบบนี้แทนเริ่มต้นจากตัวมันเองแปดสิบสี่แล้วก็แปดสิบสี่หารด้วยสอง แปดสิบสี่หารด้วยสาม แปดสิบสี่หารด้วยสี่ แปดสิบสี่หารด้วยห้าไม่ต้องคิด เพราะมันหารแล้วไม่ลงตัว โอเคป่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วลูกดูผลลัพธ์ เอาที่มากกว่าเศษเก้าเอาที่มากกว่าเศษ การจะเป็นตัวหารได้ต้องมีค่ามากกว่าเศษ ตัวต่อไปคือแปดสิบสี่หารด้วยหก แปดสิบสี่หารด้วยเจ็ด ต่อไปอีกนะครับ แปดสิบสี่หารด้วยแปดมันไม่ลงตัว แปดสิบสี่หารด้วยเก้ามันก็ไม่ลงตัว โอเคนะ หารด้วยสิบก็ไม่ลง หารด้วยสิบเอ็ดก็ไม่ลง ตัวต่อไปคือแปดสิบสี่หารด้วยสิบสอง อ่ะ งั้นตรงนี้ครูหยิบออกไปเลยนะลูก แปดสิบสี่หารห้าเนี่ยห้าไม่ใช่ตัวประกอบอยู่แล้ว โอเคป่ะ มันหารไม่ลงตัวอยู่แล้ว อ่ะ งั้นครูเลื่อนตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วลูกคัดเลือกแต่ตัวที่ออกมาแล้วมีค่ามากกว่าเก้านะ งั้นตัวแรกก็แปดสิบสี่ ตัวนี้ก็สี่สิบสอง พวกนี้เป็นตัวหารได้หมดเลยครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ สิบสอง สิบสองยังคงมากกว่าเก้าป่ะ มากกว่า แต่ตัวนี้ได้เจ็ดแล้ว ตัวเนี้ยไม่มากกว่าเก้าแล้ว ตัวเนี้ยไม่ได้มากกว่าเก้าแล้ว เจ็ดนี้ไม่มากกว่าเก้า ไม่มากกว่าเศษเก้าแล้ว เป็นตัวหารไม่ได้ละ ไม่มากกว่าเศษเก้า จึงเป็นตัวหารไม่ได้ นั้นพวกที่ใช้เป็นตัวหารได้ ก็เลยเป็นพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่เป็นตัวหารทุกจำนวนเลยนะครับ ก็จะได้แก่ สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สี่สิบสอง แปดสิบสี่ อ่ะ ลูกงงๆกับข้อสองนี้ไหมครับ ใครเคลียร์ข้อสองแล้ว อ่า หรมจะคิดตัวหารตัวเยอะสุดให้ลูกใช่ไหม ถ้าลูกต้องการตัวหารตัวน้อยกว่านั้น ก็คือตัวประกอบ เอาตัวประกอบ แต่ว่าการจะเป็นตัวหารได้มีเงื่อนไขว่าต้องมีค่ามากกว่าเศษด้วย เออ